แน่นอนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างของเราในช่วงของปลายฝนต้นหนาว
ครับ
ช่วงปลายปลายปีแบบนี้
นึกถึงอะไร
นึกถึงอะไร
ที่ที่ที่เที่ยวที่ไหนทุกคนคงนึกที่เดียวกันเขาค้อเพชรบูรณ์นะฮะ
หมุดหมายที่สำคัญคุณผู้ชม แล้วก็ถือว่าเป็นช่วง high season ของเขานะเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวค่ะ
ครับใช่
ตอนนี้เองเนี่ยแห่จองที่พักนะคะ ในอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ หลัง Rock Mountain ค่ะ สองพันยี่สิบห้า ประกาศจัดงานที่เขาค้อค่ะ รีสอร์ทและก็โฮมสเตย์นะคะ ในพื้นที่ของอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคึกคักเป็นอย่างมาก นักท่องเที่ยวนะคะ ต่างเข้ามาติดต่อขอเข้าจองที่พักจำนวนมากเลยค่ะ หลังจากที่ จี เอ็ม เอ็ม Show ผู้จัดงานคอนเสิร์ตและก็ festival นะคะ ได้มีการประกาศจัดงานช้าง Music Connection Present Rock Mountain สองพันยี่สิบห้า จะเกิดขึ้นในช่วงวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่เจอรี่แลนด์เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ กับเทศกาลดนตรีร็อกฤดูหนาว โอบล้อมไปด้วยภูเขาบนพื้นที่อัฒจันทร์ธรรมชาติค่ะ ผู้ประกอบการโฮมสเตย์ในพื้นที่ของเขาค้อ เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตนเองเนี่ยได้ประกอบกิจการโฮมสเตย์ในชื่อหนาวกลางหมอกโฮมสเตย์ หลังจากที่มีการประกาศจะจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เองเขาก็มีการจัดโปรโมชั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะคะที่สนใจจะเข้ามาจองที่พักสำหรับรองรับจะมาเที่ยวเทศกาลดนตรีนี้
อืม
กับเทศกาลดนตรีที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็บอกว่าจะต้องไปสักครั้งหนึ่งให้ได้ ซึ่งหลังจากมีการจัดโปรโมชั่นนะคะ เพียงไม่มีกี่วันเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาจองเต็มทุกห้องไปแล้วค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ยังมีการกล่าวต่อนะฮะว่าในช่วงนี้เนี่ยที่พักต่างๆในพื้นที่อำเภอเขาค้อก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยติดติดต่อจองห้องพักเป็นจำนวนมากครับบางที่ก็เต็มแล้วอย่างเช่นของตัวเองครับจึงมีการคิดว่าการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ช้าง
อืม
Music Festival ของ Rock Mountain เนี่ยนะครับรีสอร์ทและโฮมสเตย์ในพื้นที่เนี่ยจะได้รับผลประโยชน์มากเลยครับจากร้านค้าร้านขายของฝากหรือว่าจากนักท่องเที่ยวที่มาชมคอนเสิร์ตก็ทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจให้กับคนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจำนวนมากเลยครับ
ค่ะ